นี่จะใช้สัก 10 นาที อุณหภูมิ 200 นะคะ นี่ก็จะใส่ พวกสมุนไพรลงไปนะคะ แล้วก็เราจะนำหมูมาต้มมาตุ๋นอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้เนื้อเขาเปื่อย ก็เป็นสมุนไพรบ้านเราค่ะ มีตะไคร้ใบมะกรูด มีข่า อันนี้อะไร อันนี้ขิงนะคะ ขิงแล้วก็มีหัวหอมนะคะ หัวหอมจะใส่เยอะหน่อย หัวหอมถูกค่ะ ช่วงนี้ 5 กิโลอยู่ที่ 40 โครนนะคะ เราต้องใช้ให้มันหมดไวๆ เพราะว่ากินไม่ทันค่ะ เพื่อจะทำให้น้ำเขาออกมาหวาน แล้วก็จะมีใส่แครอทด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอา ลงน้ำกันเลยจ้า น่าจะได้แล้ว นี่นิดอบไปประมาณ 10 นาทีนะคะ แต่ว่าน่าจะความร้อนไม่ถึงเนาะ หนังไม่เกรียม แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำ ข้าวขาหมูเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มต่อนะคะ ตุ๋นต่อใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ตุ๋นไปสักประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งหรือ 2 ชั่วโมง แล้วแต่เราชอบความนุ่มของเนื้อเขานะคะ ร้อน ต้องระวัง เดี๋ยวน้ำกระเด็น นี่จะเป็นแครอทนะคะ เพื่อนๆ แครอทนี้ หั่นไว้แล้วก็แช่แข็งเป็นน้ำแข็งเลยนี่ก็จะใส่ลงไปด้วย ใส่ให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราจะล้างตู้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำใหม่ ช่วงนี้แครอทถูกค่ะ ตอนไหนที่แครอทแพงเราก็จะทำ เก็บเป็นแช่แข็งไว้อย่างนี้นะคะ ไว้ทำประกอบอาหารเนาะ 1 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเนาะ นี่นะคะ หลังจากที่เรา ตุ๋นเขามาสักพักหนึ่งแล้วก็ เนื้อเขาก็ค่อนข้างจะเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะตักออก เราก็เก็บไว้กินวันหลังนะคะ หรือว่าจะกินวันนี้ใช้จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว หรือว่าเราจะทำน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วแต่เรานะคะ เราอยากกินแบบไหนเนาะ แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วมันก็จะเก็บ เราก็จะไปเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ เอาไว้กินวันหลังนะคะ เป็นการถนอมอาหารแล้วก็ง่ายสะดวกสบายค่ะ เราก็มาทำการหั่นเลยนะคะ เราจะไปทำเป็นต้มยำ
อีกทีหนึ่งเราก็ทำน้ำต้มยำแล้วเราก็เอาไปเอาเนื้อที่เราทำได้นะคะเราก็เอาไปใส่อีกทีหนึ่งเห็นไหมคะเนื้อมันเปื่อยยุ่ยมากค่ะ จะได้กินง่ายๆเนาะเนื้อเปื่อยๆ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลาะเอาเฉพาะเนื้อกับหนังนะคะ กระดูกเราก็เอาทิ้งไปเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวนะคะ มีกระเทียม มีพริก มีแตง เครื่องเคียง ใครชอบเน้นแบบว่ากินหนังก็จะมีหนังนะคะ อร่อยค่ะ นุ่มมากนะคะ เพราะว่าเราตุ๋นไว้นานเนาะ เปิดกินกับเบียร์นะคะ มีเบียร์สักกระป๋องเย็นๆเนาะ แล้วก็กิน มันจะไม่เลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมัน ต้ม เราเอาไปต้มแล้วก็น้ำของเขาที่ว่ามันๆช่วงที่เป็นหนังตรงนี้นะคะ เขาก็จะมันเขาก็จะออก กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย หรือว่าจะกินทานเล่นค่ะ เป็นกับแกล้ม หรือจะเอาไปทำเป็นยำแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ คือถ้านิดทำอย่างนี้เนาะ บางทีซื้อมาสองขาก็ต้มไว้แล้วก็ แต่ว่านิดจะไม่ต้มให้มันเปื่อยขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ เวลาเราเอามาทำอาหารหรือทำต้มยำอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะพอดีเลย มันก็จะอร่อย บีบมะนาวใส่พริกผงเข้าไป ทำแบบง่ายๆนะคะ ใส่ต้นหอมเข้าไปก็จะอร่อยค่ะ แต่นี้เราจะกินแบบนี้เนาะ กินขาหมูแต่ว่าไม่ใช่ขาหมูพะโล้นะคะ คือบางทีกินขาหมูพะโล้แล้วมันหวานเนาะ มันก็เลี่ยนๆ กินบ่อยแล้วก็หาอย่างอื่นทำนะคะ ถ้าทานไม่หมดหรือยังไงเราก็อาจจะแบ่งทานนะคะ คิดว่าที่ทำเยอะขนาดนี้ทานไม่หมดค่ะ น่าจะกินได้ประมาณ 2 มื้อ 2 คนเนาะ เราจะเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ หรือใส่มาม่าอย่างเงี้ย ดีมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจ Subscribe กดไลค์ให้นิดด้วยนะคะ แล้วนิดจะกลับไปปักตะไคร้ให้ทุกบ้านค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์และติดตามให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ